เฮ้อเฮ้ออะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมใน ROV นะครับผมอยู่กับเอลซูยิงลม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาป่วนป่า ซึ่งเดินมาลองเอาหุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นมันเห็นเราอื้อ เจอเฮ้ย นี่ไง อาซี่ damage เราก็พอๆกันไอ้น้องเล็งเล็งอื้อโดนไปหนึ่งนัดนี่รู้สึกยังรู้สึกยังอะรู้สึกยังอะ หืมรู้สึกว่าสะกิดตูดคนนี่มันดีจริงๆนะเล่นเอลซูดิ ความฟินมันอยู่ที่การยิงโดนแล้วมันดังอิชนี่แหละครับทุกคน ลองอีกทีลองอีกทีเอ้ยเอายิงคีบมันมาใกล้ผม มาใกล้ผมอ่ะ มาใกล้ผมใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วขออีกหนึ่งอีกเอ้า เอามันไม่ออกว่ะเฮีย นี่ก่อนนี่ก่อนเฮ้ย หืมหืมขอขอนัดนี้ขอขอ Nope. ปูด จังหวะนี้กำลังเดินลงมาช่วยเลนล่างแล้วก็เจอขอเปิดแค่ยิงธรรมดาก็น่าจะเจ็บแล้วไม่จำเป็นต้องยิงโอ้โหวืดไอ้เหี้ยเอลซูยิงลมยิงลมของจริงอะจะโอ้โหล้าต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะได้คิววะเนี่ยเออ
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย
เล็งกระสุน แล้วยิงอ่ะอย่างน้อยก็โดนนัดหนึ่งแล้ววะก็มาสิก็มาสิสามตัวมันถือว่าลุมวอลคาร์ไหวไหมถ้าวอลคาร์ไม่ไหวกูก็ไม่ไหวเหมือนกันเลยเออ เอาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหเชี่ยเวเลสเข้าไปไม่บอกไม่กล่าวเลยเดี๋ยวก็ตายยิงเอาเอาเอาหลุดแหลมหลุดแหลม หลุดแหลมโอ้ยหลบไม่พ้นละ หลุดแหลม ไอ้พวกหลุดแหลมเนี่ยตายตายหาไปหนึ่งยิง ปื้อปื้อปื้อขอขอขอสักโอ้โหอีกแหละ วืดอีกแหละ รอบเนี้ยมันต้องตายเว้ยรอบเนี้ย มันต้องตายเว้ย เล็งขู่เล็งขู่เล็งขู่ อุ้ยแม่งมีหลบแม่งมีหลบโอ้โหยังชอบเลยยังชอบเลยว่ะไอ้จิ๊บนี่โอ้ยังไม่ไม่ตายวะเนี่ย เฮ้ยอีกแค่ไม่กี่ดอกเฮ้ยอีกแค่ไม่กี่ดอกก็เกือบตายแล้วแม่งหืม โอ้โหเฮียทำไมไม่ตายวะยิงเต็มเต็มเลยนะทุกคนแล้วเลือดเหลือกลางๆนี่ถ้าเป็นโอ้โหของครบนี่ตายแล้วนัดเดียว แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับแอทริกฮะเข้ามาแบบนี้ก็นี่ครับผมมาแล้วผมมาช่วยแล้ว นี่ไง อุ้ยตายยากซะเหลือเกินเหมือนผมเนี่ยจะตายก่อนเอ้ยขอเออได้หนึ่งคิวก็ยังดีนะเอาเอาตามมาไหมตามมาไหมเออสวยครับ เดี๋ยวนี้ต้องจัดการในการ last kill โอ้โหปรากฏเฮียต้องแม่งเอ้ยจะได้คิวก็ไม่ได้สักที ผมเล็งเผื่อไว้แล้วเผื่อมันจะเดินแม่งกดแช่ซะซะงั้นให้ทุกคนนะ ยิงคู่ยิงคู่ ยิงแม่ง ยิงแม่งไม่โดนกูละ ไม่รู้แค่รู้ว่าจะไม่โดนแล้วจะยิงทำไมนะ ลองส่องเฮ้ยได้เออเหมือน support ฮะ support เวเลสหน่อยเอาว่าไง ขอคมๆเกือบตายเกือบตาย โอ้แม่งนิดเดียวเชี่ยมเสียดายเกินอยากเข้าแววในป้อมเลย อือหือผมน่าจะเล็งกลับหลังแล้วไม่น่าจะเล็งเผื่อโอ้โหเป็นไงล่ะอดแดกเลย โอ้ป้อมเหลือแค่นี้ทำไมไม่ยิงให้มันแตกไปเนี่ย ด่าสิเอ้าโหยิงโดนทำไมตายโอ้โหมันจะอึดไปไหนวะ โอ้โหเมื่อกี้เต็มเต็มฮะดอกเมื่อกี้เออเออเออวอลคราฟไล่มันไปไล่มันไปเออ มันน่าจะรู้ว่าวอลคราฟเนี่ยเป็นอมตะวาลานติเฮ้ยมันก็เลยฮูกำลังบอกจะไม่เลยไม่กล้าเหยียบแต่มันมาแล้วทุกคน ว่าไงลินดิสว่าไงลินดิส ว่าโอ้จิบปุ๊บเดี๋ยวผม flicker ตามกล้าแม่ง ขอผมขอ นี่ไงโอ้โหยังคมแบบ คมเกินนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงสะกิดคืนวินลูกนัดหนึ่งแล้วกัน โคตรคมโคตรคมจังหวะเมื่อกี้โคตรคมบอกเลย ไหนลองยิงโอ้โหวืดเลยทุกคนวืดเลย นี่เพิ่งเปิดมาก็วืดเลยเลย ขอขอโอ้โห ไอ้เหี้ยโดนช่วยแอคหน่อยแอคหน่อยละกันยิงแบบแอคหน่อยละกัน มันเป็นเอลซูยิงลมที่ยิงลมโดนคนนะครับนี่ หล่อเออ ไม่อยากจำโม้แต่แบบคมจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ตัวแสดง ดูว่าตอนนี้เนี่ยฟลอเรนติโนจะลำโหดเหลือเกินนะใครก็สู้ไม่ได้ฟลอเรนติโนเนี่ยลำเก่งเหลือเกินอ้าวเฮียตายละคุณผู้ชมโอ้โหนัดสุดท้ายยังยิงโดนฟลอเรนแม่รอดตายไปเลยนะอืม ขอยิงบัฟก่อนนะเพื่อนกูยังช่วยไม่ได้ ยิงบัฟก่อน ยิงบัฟก่อน ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยโอ้โหป้อมเลือดเหลือแค่นี้ทำไมไม่ตีให้มันแตกๆไป เราไปช่วยไหมเอาไม่ต้องไล่เฮียนตีแตกลัดหน้าลัดต่อหน้าต่อตา โอ้ปึ๊บหนึ่งนัดเอาไปกินโอ้โหโดดหลบก่อนโดดหลบก่อน โดดหลบไปก่อนใจเย็นๆอืมอืม เดี๋ยวได้เจ้าวะเนี่ยโอ้โหยืนแช่ตั้งนานแล้วเจ้าหรือเปล่าเนี่ยจะได้ช่วยเนี่ย เลือดเหลือแค่นี้ก็พร้อมฮะเดี๋ยวตีมังกรก่อนแล้วกันนะ เอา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 โอ้โหเอาไอ้เฮียแล้วเต็มไปหมดแล้วจ้าวันนี้ลุมฝั่งกูจะขอกันหนึ่งคือเหือตายมันเป็นไรเราลองไปช่วยรอเราก่อนแข็งใจไว้นะวอลคราฟ แข็งใจไว้นะวอตุกเรามาแล้ววอตุก เฮ้ยเฮียวิ่งช้าเหลือเกินทำไมวิ่งช้าซะเหลือเกินอ่ะโอ้ยได้หนึ่งคิวมาแล้วมาแล้วไอ้มันต้องไม่รอดไอ้คีร่ามันต้องไม่รอดเออ เออ มาดิกูรู้มึงแอบในย่าแน่จิมกระโผมาด้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันล็อกว่ะ เฮ้ยไม่ตายหรอกกูเก่งเกินนี่ไง ยืนแอคหน่อยละกัน นี่ไง คีร่าเหรอคีร่าคิดว่าจะสู้ได้เหรือ damage กะกิ๊กกะก๊อกแค่นั้นน่ะเออคือผมก็ต้องวอร์ดไว้ทั่วป่ามันนะ ดูที่ว่าใครจะนี่ไง เหยื่อคนแรกที่เดินเข้าป่าโดยไม่รู้วอร์ดว่าวอร์ดปักอยู่ตรงไหนฮะยิงไปหนึ่งที แล้วว่าไงแล้วว่าไงขอโดนขอโดนด้วยโอ้ จะคมไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิว้าวอะไรอะไรอะไรโอ้โหเมื่อกี้วิ่งมาทำไมอ่ะวิ่งมาทำไมอ่ะวิ่งมาแล้วก็ เจ็บตูดกลับบ้านเนี่ยระวังนะของพี่มันคมนี่ โอ้โห มาถึงกระสุนนะเฮ้ยอย่าคิดลึกนะอืม เฮียไอ้ลินดิสเปิดยาเอ้ยเปิดยาเปิด เปิดตราแห่งจันทรา มันก็เห็นผมเวลาผมล่องหนดิจริง จริงๆแม่งก็เห็นกูหมดทุกตัวอยู่แล้วไอ้เหี้ยล่องหนไม่ได้เนียนเลยเอลซูอ่ะ อืม อืมอืมแตกซะป้อมเอ้ยมึงเอาให้มันแตกไปดิเออ แตกเร็วๆสิ ป้อมหมายถึงป้อมนะทุกคนคิดลึกอีกแล้วโอ้พูดอะไรก็คิดลึกกันหมดอ่ะ หมายถึงกูเนี่ยเอาเอาเอาอะไรเนี่ยโอ้โหมึงจะวิ่งมาคิวกูหรือมึงจะวิ่งหนีกูวะเข้ามาแล้วก็หนีเนี่ยโอ้ วัยรุ่นเซ็งอะไม่ไหวเลย เออผมมาช่วยแล้ว ปังปังปังเออพอเลนได้หนึ่งคิวพอเลนล่ำพอเลนล่ำปังผมช่วยแล้วผมช่วยแล้วอย่าตายนะเอาตายห่าอะไรเฮ้ย งั้นขอลองส่งกระสุนพลัด ตายหมด ตายหมด ส่งกระสุนส่งกระสุนไอ้เมื่อกี้พูดไม่จบส่งกระสุนอะไรไม่มีอะไรครับทุกคนนะอย่าคิดมากนะผมแค่พูดว่าส่งกระสุนพระราชาครับเออเออพระราชาแห่งเอลซูอ่ะ นี่ไงโอ้โหกูตายเลยเออกูตายเหี้ย รอก่อนผมกำลังไปช่วยอ้าวแล้วไม่ไม่หนีแอบทำไมในนี้กูกูเห็นมึงไม่เห็นกูอีกไม่เห็นกูอีกเอาไม่เห็นแล้วกูยิงธรรมดาก็ตายแล้วโอ้ยเฮ้ยแต่มันแรงอยู่นั่นเนี่ยเหี้ยกูเกือบตายเหมือนกันนะเอาเรื่องนะเนี่ย เออเพื่อนตีดาร์กตายไปแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเดิน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮียตกใจโอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยตกใจหมด อ่าเอ้ยอยู่ดีก็โผล่มาแม่งเอาละฮะตอนนี้เกมก็จะจบแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตุกวัวตุกมันมันโผล่ขนาดนั้นยิงเฮ้ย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 อีกนิดเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวโอ้ ยยิงโดนเฉยโคตรคมแบบบอกเลยจังหวะสุดท้ายยังคมอ่ะเออคมต้นเกมไม่พอคมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายนะเว้ย คมจังหวะสุดท้ายด้วยทุกคนของจริงอ่ะของจริงอ่ะโอ้รู้สึกสะใจเวลายิงโดนเฮ้ยตีป้อมเหอะจบเหอะทุกคนจบเหอะ ไม่ไหวเล่นต่อแล้วฮะ จบดีกว่าฮะก็สำหรับคลิปนี้นี่ว่าขอตัวลาไปอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม